ร้องพวกผมมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นคือเรื่องการยุบสภาคืนอำนาจกับประชาชน ผมจำบรรยากาศของท่านนายกวันที่ท่านนายกสมัครจะประชุมร่วมสองสภา ซึ่งความจริงแล้วในท่านผู้นำฝ่ายค้านวันนั้นท่านควรจะพูดคนแรก นะครับปรากฏว่าผมก็เป็นคนพูดคนแรกและผมรอฟังท่านที่พูดสรุปเป็นคนสุดท้าย เรื่องหนึ่งคนแสนคน เรื่องความรับผิดชอบทางการเมือง แล้วก็ ท่านก็เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเวลานั้นรัฐบาลควรจะรับฟัง เปรียบเปรยเป็นต่างประเทศเขาลาออกกันไปเสียแล้ว ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า นั่นคือวันที่ท่านเป็นฝ่ายค้าน แต่วันนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้มองเห็นว่าการดำรงอยู่ของท่านเนี่ยมันจะแก้ความขัดแย้งได้อย่างไร และการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาไม่มีใครพูดว่าแก้ไขเพื่อตัวเอง หรือเรื่องการนิรโทษกรรมเลย เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกับพวกผมเห็นด้วยกับท่าน เข้าไปวัดกันตอนเลือกตั้ง นะครับนั่นก็คือว่าประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศเนี่ยเขาจะได้เป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับท่านนายกว่าไม่ใช่ว่าผมจะไปตัดโอกาสการพูดคุยที่ดี นะครับสังคมไทยต้องการการพูดคุยถ้าวันนี้ไม่เกิดสถานการณ์ทางการเมือง พูดตรงๆว่าทหารไม่เข้ามาจุนจัดตั้งรัฐบาลให้กับท่านและทหารไม่ออกมาเพ่นพ่าน อย่างอะไรในลักษณะอย่างนี้หรือความอยุติธรรมต่างๆไม่เกิดขึ้น เนื้อความที่ท่านพูดเป็นเรื่องที่น่าฟัง แต่บรรยากาศมันไม่ใช่อ่ะณขณะนี้ท่านนายกต้องรับรู้ข้อเท็จจริงว่าพวกผมไม่ได้เป็นเส้นขีดแบ่งอะไร พวกผมเกิดมาทีหลังอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับถ้าลองคิดดูท่านนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมเคยซักถามในสภาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคดีพันธมิตรยกตัวอย่างยึดสนามบิน ซึ่งท่านก็บอกว่า ประธานโทษรองนายกฝ่ายความมั่นคง บอกเวลาที่ประชุมร่วมสองสภาหลังจากเกิดเหตุการณ์สงกรานต์เนี่ยนะ บอกว่าสัปดาห์หน้า ปรากฏว่าวันนี้นะครับเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ย รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมบอกว่าต้องสอบพยานอีก 1,500 ถึง 2,800 ปาก คือหมายความว่า คนที่เขารู้วิญญูชนที่เขารู้ว่าไม่ได้มีความ จงใจที่จะมีการดำเนินคดีกันทางกฎหมาย ที่เป็นปรากฏการณ์ในรัฐบาลของท่าน แต่เอาละต่างๆมากมายเนี่ยวันนี้มันนำไปสู่เรื่อง บอกกับท่านว่าข้อเรียกร้องของพวกผมนั้นคือยุบสภาข้อเดียว นะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านสบายใจได้แม้กระทั่งตัวท่านนายกทักษิณ ที่ท่านบอกว่าถ้ามีเรื่องการเจรจาเรื่องทรัพย์สินท่านนายกพูดเนี่ยใครนายกทักษิณ
ผมไม่ได้เป็นคนพูดฮะมีคนอื่นพูดขึ้นมาผมก็บอกว่าทำไมถึงหยิบยกขึ้นมา
นะครับไม่มีคือพวกผมมีข้อเรื่องยุบสภาข้อเดียว
มีคุณนพดลคุณพายัพพูดขึ้นมาผมก็เลย
นะครับไม่มีเรื่องนี้เลยคือหมายความว่าถ้าตัวนายกทักษิณเองท่านก็บอกว่าอย่าเอาเรื่องของท่านมาเจรจา
ดีครับ
นะครับท่านก็พูดชัดเจนเมื่อคืนนี้แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมจะมาพูดกับท่านได้เรื่องเดียวเท่านั้นคือข้อเรียกร้องนะครับซึ่งมีข้อเดียวคือเรื่องการยุบสภาถามว่าถ้าท่านไม่ยุบพวกผมก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับและก็ขณะเดียวกันให้ท่านสบายใจได้ว่า พวกผมเนี่ยจะไม่บุกเข้าไปยึดสถานที่ราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นทำเนียบนะครับ วันที่พันธมิตรที่ทำเนียบรองนายรัฐมนตรีกระทรวงการคลังท่านยังไปเยี่ยม คนในเขตเลือกตั้งท่านถึงทำเนียบนะฮะภาพปรากฏรัฐมนตรีบางคนก็อยู่เฝ้าประจำแต่ผมบอกว่าไอ้ภาพติดตาอย่างนั้นเนี่ยเราชิงชังอะไร เราก็รังเกียจอย่างนั้นกันไปด้วยและก็จะไม่ยอมทำและความจริงถ้าคิดจะทำแบบนี้ก็คงจะทำไปนานแล้วแต่ทั้งหมดนั้น นะครับเราก็พยายามแสวงหาความชอบธรรมที่จะเห็นร่วมระหว่างกันและผมเชื่อว่าในสถานการณ์ที่เรามีเวลาที่พูดคุยกันได้แบบนี้ผมไม่เชื่อว่าอีกวันสองวันสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ย ทหารของท่านก็ตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับและรวมกระทั่งว่า ไม่ทราบฝ่ายเนี่ย นะครับก็ตูมตามมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกท่านหรือเปล่าและพวกท่านก็มากล่าวหาว่าเป็นพวกผมซึ่งพวกผมประกาศในทางสันติวิธีชัดเจน เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าการดำเนินการทั้งหมดผมไม่รู้ว่าจะมีจุดจบเมื่อไหร่อย่างไร แต่ผู้ข้อเรียกร้องเรามีข้อเดียวเท่านั้นแต่ว่า สถานการณ์ที่ขนาดนี้เนี่ยท่านต้องเข้าใจนะการดำรงอยู่ของท่านเนี่ยยิ่งสร้างบาดแผลรอยร้าวลึกยิ่งมากขึ้นนะ ที่ท่านมีความคาดหวังว่า จะมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ท่านก็เห็นแล้วมันไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมั่นใจว่าได้240เสียง เลขาพรรคท่านบอกหาตังค์683ล้านได้280เสียงไอ้นี่จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวใหญ่
400 กว่า
นะครับพวกผมก็ได้ชื่นชม นะครับแล้วก็ท่านชนะท่านว่าไปเลยพวกผมจะไม่เป็นอุปสรรคเป็นก้างขวางคอระหว่างกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคือขอสรุปทุกคนว่าทางขอพูดเรื่องเดียวว่าคือท่านจะยุบสภาหรือไม่ก็คือว่าคือพี่น้องจะได้ความชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็คือท่านไม่ยุบผมก็ต่อสู้กันไปก็ไม่มีปัญหาอะไร
ดีครับ ดีครับคือพูดมาก็ดีแล้วนะครับคืออยากจะย้ำอีกครั้งนะ เรื่องคดีความต่างๆเนี่ย มาก้าวหน้าผมก็พยายามผลักดัน นะครับแต่ว่าเรื่องง่ายๆก็ทำได้เร็ว เรื่องที่คนเยอะเนี่ยมีปัญหาตลอดแล้วครับ เหมือนคดีเดือนเมษาก็เหมือนกันครับไม่ง่ายหรอกครับพอเวลาคดีไหนพอมีคนเยอะๆปั๊บเนี่ย มันก็ยากทั้งนั้นนะแต่ผมยืนยันนะครับมีปัญหาเรื่องเหล่านี้ซักถามสอบถามกันในสภาอภิปรายกัน นะแล้วก็ติดตามกันถ้าเกิดเห็นว่าจงใจทำผิดกฎหมายก็ถอดถอนกันได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่อยากจะให้เกิดความมั่นใจทีนี้เรื่องยุบสภาเรื่อง จะ